สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาจัด tier list ตัวละครก่อน map นี้จะอัปเดต 5 นั่นเองนะครับ คลิปจัด tier list คลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ใครคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยลงด้านล่างได้เลยนะ การจัด tier list ของผมเนี่ยก็จะแบ่งประมาณนี้ tier SS หรือว่าตัว meta นะครับก็จะเป็นตัวที่ damage เบิ่มๆใช้งานได้ดีนะอัปเดตนี้นะครับ อัปเดตหน้าผมว่ามันก็ยังได้อยู่มั้ง tier S เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เก่งนะฮะ รองจาก tier meta เลย เพียงแต่ว่าคนใช้งานน้อยประมาณนั้น tier A เนี่ยเป็นตัวที่ยังใช้งานได้อยู่ แต่ไม่ติด meta นะฮะ ใครที่ไม่คิดอะไรเยอะเอามาแค่เล่น story นู่นนั่นนะครับ tier A นี่ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้เลยนะครับ tier B เนี่ยเป็น tier ที่ตัวละครเอามาประดับ ID ได้ แต่ว่าด้านการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับคุณผู้ชม tier support นะครับก็จะเป็นพวกตัวปั๊มเงิน ตัวสลงตัว slow ตัว debuff ทั้งหลายแหล่นะฮะก็จะอยู่ใน tier support นั่นเองนะครับแยกออกมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัว Secret ที่หาได้จากประตูนะฮะ ตัวโซล่านั่นเองนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ Tier SS ไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถเผาไหม้ได้นะฮะ แล้วก็ผ่านไป1 wave damage เพิ่ม 1% นะครับคุณผู้ชม สูงสุด 100%เป็นตัวที่เก่งมากๆ ถ้าเอาไปลงอินนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นบลูเมอร์นะฮะ หรือว่าบลูมาของเรานั่นเอง เจ๊แกเนี่ยยังเป็นตัวปั๊มเงินที่ดีที่สุดนะครับ ปั๊มเงินต่อ wave นะ ปั๊มเงินได้เยอะตลอดไปนะคุณผู้ชม ยิ่งในอัปเดตนี้นะฮะ มีสปิริตด้วย โอ้โห ปั๊มเงินแบบอื้อซ่ามหาเศรษฐีดูไบกันเลยนะคุณผู้ชม ตัวต่อไปเป็นซองจินอูนะฮะ รู้ๆกันอยู่ครับ เก่งน้อยกว่าตัวโซล่าแล้ว เพราะว่าซองจินอูเนี่ยเสกมอนได้ก็จริง แต่ว่าพี่แกดันตีกลาวเท่านั้นเองฮะ ต้องรอดูว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยซองจินอูจะตีไฮบริดหรือไม่ ถ้าตีไฮบริดซองจินอูอาจจะเก่งกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ ตัวต่อไปเป็นพิงร็อกสตาร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับบลูเมอร์เนี่ยก็จะประมาณนึงแหละเก่งเท่าๆกันนะฮะ แต่ดีหน่อยที่พิงร็อกสตาร์สามารถ buff ได้ด้วย ฉะนั้นผมจะให้เก่งกว่าบลูเมอร์ละกันนะฮะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นลูน่าเอ็มเพลสนะครับ damage เยอะทุกการฆ่ามอน 20 ตัวนะฮะ เพิ่ม damage 1%รู้สึกว่าสูงสุดได้ที่ 50% นะครับการโจมตีเรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างยากแต่ว่าถ้าอัปเกรดขั้นสุดท้ายแล้วเก่งนะฮะคุณผู้ชมตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือแอนคิงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตก meta แล้วจริงๆนะฮะเพราะว่ามันตี ground เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีอยู่ก็ใช้งานได้นะฮะก็จะให้อยู่ tier A แล้วกันนะฮะตัวต่อไปครับ The Curse Knight นะฮะหรือว่า Igris นั่นเองตัวนี้เนี่ยหลังจาก buff มาให้ตีไฮบริดนะครับเรียกได้ว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเก่งมากๆเลยนะคุณผู้ชมตีแบบตี full ด้วยแล้วก็ตีติด fear ด้วยนะฮะผมจะให้อยู่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอยู่หลังจากโซล่าก่อนแล้วกันนะครับตัวต่อไปนะฮะ Warrior Queen นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆแต่เสียดายครับหาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมฉะนั้นอยู่ใน tier S ไปแล้วกันนะฮะตัวต่อไปนะฮะไคจูหมายเลขปูดนะครับไคจูเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ buff ได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมและ damage DPS โคตรจะเยอะคือมันเก่งอ่ะพูดง่ายๆเลยนะฮะเก่งมากๆตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นซาสึเกะนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่เก่งแล้วจริงๆนะครับณตอนนี้ตีช้าแม้ว่า damage จะเยอะแต่เทียบชาวบ้านเขาไม่ได้เลยนะฮะตัวต่อไปนะครับฮาคารินะครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะราคาถูกและใช้งานง่ายนะครับแต่ติดอย่างเดียวพี่แกตี ground เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมถ้าย้อนไปนะอัปเดต1เนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าโคตรเก่งแต่ณปัจจุบันไม่เก่งแล้วนะฮะอยู่หลังซองจินอูไปเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีอยู่ buff Almighty เนี่ยก็ใช้งานได้อยู่นะตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือม็อบนะครับม็อบเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ตก meta แล้วเหมือนกันนะครับแม้ว่าพี่แกแทบจะไม่ติด meta อยู่แล้วตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Curse Berserker Paladin นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตีติด cri ได้ดีมากเพราะพี่แกเนี่ยมีความสามารถในการตีติด cri นั่นเองแต่ติดอย่างเดียวพี่แกไม่ตีมอนบินนะฮะพี่แกตี ground เท่านั้นเองฉะนั้นอยู่หลังอีกริสไปเลยนะครับตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวนี้อิจิโกะนะครับอิจิโกะเอามาเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะคุณผู้ชมมันตี full นั่นเองนะฮะตั้งแต่วางเลยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับตัวต่อไปเป็นเดียโบนะครับเดียโบเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะครับคุณผู้ชม slow ได้ด้วยวางได้หลายตัวด้านการใช้ประโยชน์ก็ถือว่าโอเคมากๆคู่กับ buff Requiem ก็ไม่ได้แย่นะฮะผมจะให้เก่งเยอะกว่า ฮาคาริละกันนะครับแต่ว่าน้อยกว่าซองจินอูหรือว่าเยอะกว่าก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเดียโบเนี่ยมันตีไฮบริดนั่นเองนะตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับคุณผู้ชมแม่สาวนักยิงนะฮะชีนอนนั่นเองชีนอนเนี่ยตอนนี้มันก็ยังเก่งอยู่นะตัวต่อไปยูโน่นะฮะตัวนี้เนี่ยตัวใหม่มาแรงที่สุดและเป็นตัวลับที่ผมคิดว่าหาง่ายที่สุดราคาถูกที่สุดนะตอนนี้ละมั้งเอามาเล่นต้นเกมได้ดีที่สุดแล้วด้วยนะครับค่าวางต้นเกมแค่ 500 เอง ตัวต่อไปครับ Pink Demon Mage ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปั๊มเงินที่ใช้งานยากนะครับ ใช้งานได้ดีสุดแค่โหมดกระจกนะฮะ โหมดปกติเนี่ยผมคิดว่าใช้งานยากนะ เพราะว่ามันจะปั๊มเงินแบบต่อตัวมอนนะครับ มอน1ตัวก็จะปั๊มเงินประมาณนั้นแหละ กด skill เอานะฮะ ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับคุณผู้ชม The Demon Overlord นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่มันตี ground อย่างเดียว แต่ข้อดีเลยนั่นก็คือตัวนี้มันสามารถ buff เลือดได้ และตีแรงเล่นในโหมดไหนก็เล่นง่ายนะครับ เพราะวงพี่แกเนี่ยวงโคตรใหญ่เลยนะฮะ เป็นตัวที่ตี AOE ที่แบบว่าวงใหญ่มากๆ แม้ว่าจะเป็น circle ก็ตามนะ แต่มันดีนะแล้วก็หาง่ายที่สุดแล้วในตัวรับจากประตูตอนนี้นะครับ ใครที่ไม่มีตัวรับอยู่ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีตัวนี้แหละมั้ง ตัวต่อไปครับ โอ้โห ตัวนี้ <laughs> ตกยุคแล้วของแท้เลยนะคุณผู้ชม อัปเดตแรกเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ ปู่กราฟอัปเดตหลังวันนี้คือไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เพราะว่าปู่แกเนี่ยต้องเป็น Almighty เท่านั้นน่ะถึงยังใช้งานได้อยู่ณปัจจุบันนะฮะ ถ้าไม่ใช่ Almighty แล้วก็อย่าหาใช้นะฮะ ฉะนั้นผมจะให้อยู่ที่ Tier A แล้วกันนะครับ หลังสุดเลย ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวมังกรนั่นเอง ตัวมังกรนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่า damage เยอะสุดในเกมตอนนี้ peak สุดนะครับที่เห็นหลายคนทำได้เนี่ยประมาณ damage 600,000เลยนะคุณผู้ชม damage จะเยอะไปไหนครับ <laughs> แล้วก็วงในการตีเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วย ตีติด burn ได้ด้วย สามารถ buff ไฟได้ด้วย buff burn ได้ด้วย เรียกได้ว่าเล่นคู่กับตัว burn ตัวไหนก็อร่อยนะฮะ เล่นแค่ตัวเดียวก็โคตรเก่งนะครับคุณผู้ชมเป็น top tier ที่สุดแล้วณอัปเดตนี้ และใช่ครับเก่งกว่าไคจูในเรื่อง damage นะฮะตัวต่อไปโทจินั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าถามว่าเก่งไหมก็เก่งใช้ได้อยู่นะครับ สามารถละลายเกราะมอนได้ดี แม้ว่าใช้ตัวอื่นจะดีกว่า แต่ว่าก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ The Rift Sorcerer หรือว่าโกโจ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนอาจจะมีกันแล้ว เพราะว่ามันผ่านมาหลายอัปเดตแล้วนะฮะ และตัวนี้เนี่ยราคาในตลาดค่อนข้างที่จะสูงมากๆ แต่ใช้งานโคตรง่ายเลยนะฮะ ตี full slow ได้ด้วย วง AOE เรียกได้ว่าโคตรกว้างนะครับ เป็นตัวที่ระยะการโจมตีกว้างมาก หาง่ายถ้าเจอใน trade นะ แต่ว่าถ้าในการสุ่มเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัว limited นั่นเองนะครับ ผมใช้เก่งกว่า Luna Empress ละกันนะครับ ในเรื่องด้านการใช้งานนะ ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือเมงูมิ เมงูมิเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเก่งแค่ไหนนะ ฉะนั้นผมจะให้อยู่ประมาณ Tier A เก่งกว่ามดละกันนะครับ เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้จับเลยนะ เมงูมินะฮะ อันนี้พูดกันตามตรงนะ ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยกับตัวนี้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ตัวต่อไปนะครับ Legion กัปตัน ตัวนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ใครที่ไม่มีตัว Secret ก็จะหยิบตัวนี้มาใช้นะฮะ ฉะนั้นผมจะให้อยู่ Tier S นะครับคุณผู้ชม เพราะว่า Tier S เนี่ยผมจะใส่แค่พวกตัวลับ พวกตัว Exclusive ที่มันหายากเท่าตัวลับอะนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันหาง่ายกว่าตัวลับนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ Tier S แต่ถ้าถามว่าเก่งแค่ไหนจริงๆ มันก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เก่งประมาณนี้เลยนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ Ice Dragon Queen ตัวนี้นะฮะแน่นอนว่า Tier S อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับคุณผู้ชม ตีแล้วทำให้มอนเนี่ยติด freeze ได้ ติด freeze ในแบบนี้ก็คือมอนหยุดเลยนะฮะ ประมาณนั้นเป็นตัว support ที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าใช้งานไม่เป็นเนี่ย มันก็จะขัดกับ combo ทีมนิดนึงนะ แต่ก็เก่งครับดีมาก ผมใช้เก่งเยอะกว่า Warrior Queen เลยนะครับ เพราะว่ามันทั้ง 2 ตัวเนี่ยตี full เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแช่แข็งได้ด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับ Legion Assassin Master เป็นตัวที่สามารถ buff cri ได้นั่นเองนะฮะ cri แทบจะติดแบบ 100%เลย ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบใน critical แล้วก็เอาตัวนี้มาใช้ก็จะดีมากครับ ตัวต่อไปนะครับ Legion Vertrian นะครับ ตัวนี้ตัว Sniper นะฮะ เป็นตัว support เพิ่มระยะนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีคนเอามาใช้หรอก เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ พูดกันตามตรงนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนี้ Asta นะฮะ Asta เนี่ยมันคือ top tier S เลยนะ เอาจริงๆนะคุณผู้ชม วางแค่แบบอัปเกรด 1 ก็พอนะ อัปเกรด 2 ก็พอนะครับ คือปั่นแบบรัวๆ ใช้คู่กับสปิริตดีๆ buff โหดๆ โอ้โห ของโคตรดีเลยนะ ไต่หอคอยได้ถึงแบบชั้นสูงๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถสร้างสถานะ fear ได้ด้วย นั่นก็คือถ้าใครถูกแอสตาตีนะฮะ มอนตัวนั้นเนี่ยจะรับ damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ ก็คือซับได้ด้วย damage ก็ดีนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้กิยูนะฮะ กิยูเนี่ยถ้าถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่แทบไม่ค่อยมีใครเอามาใช้เลย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนหากันนะครับ ไม่เป็นที่นิยมนะ คือมันเก่งอยู่แต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ ตัวอื่นมันเก่งกว่าคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยนะฮะ เป็นตัว damage ที่ดีครับ ตัวต่อไปครับนัตสึนัตสึเนี่ยดีตลอดตั้งแต่อัปเดต1เลยนะ อัปเดตนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะ ใช้คู่กับตัวมังกรนี่คือสุดยอดดูโอเลยนะคุณผู้ชมเป็นพ่อลูกเลยนะ ตัวต่อไปครับแบคิงตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดโหดในระดับ mythic นะครับ ตี full เลือดไหลคู่กับ critical แล้วก็สุดยอดมากๆ 0.2 ก็ดี 0.1 ก็ได้เล่นได้หมดทุกโหมดเลยนะครับ เก่งมากครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือฟรีเรนนั่นเองฟรีเรนเนี่ยก็พูดตามตรงนะฮะว่ามันตกยุคแล้ว ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้แล้ว แต่ถ้าอยากใช้แล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ตัวต่อไปครับ Crimson Demon Ninja ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เก่งกว่านัตสึแล้ว ถ้าคุณผู้ชมใช้ buff Almighty นะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ใช้ buff Almighty แล้วก็จะเก่งน้อยกว่านัตสึนะครับ ฉะนั้นผมจะให้เก่งเท่ากันนะ ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือโดนัสมาเตอร์ตัวนี้หาไม่ได้แล้ว แต่ในด้านการ support เนี่ย support ได้สุดมาก slow ได้ตึง มากๆเลยนะครับไอตัวเนี้ยตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับคุณผู้ชม Curse Lord นะฮะหรือว่าสุกุนะนะอัปเดตนี้เนี่ยมันเก่งนะเพราะว่ามันมีตัวนี้ไงคุณผู้ชมที่คอย buff เลือดอยู่แล้วมาคู่กับสุกุนะเนี่ยโอ้โหเลือดไหลฟินฟินของโคตรโหดนะฮะฉะนั้นผมใช้เก่งเยอะกว่า Crimson Demon Ninja นะฮะมันตีตัดเลือดได้นะครับมีประโยชน์มากๆก็จะประมาณนี้นะครับ tier list ที่ผมจัดเนี่ยอะไรผิดพลาดยังไงนะครับก็บอกไปแล้วว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมและคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปก่อนอัปเดตจริงๆนะฮะอีก4ชั่วโมง map ก็อัปเดตแล้วนั่นเองนะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกันกดไลค์ด้วยละกันชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด sub ด้วยตัวละครทั้งหมดนี้นะครับสามารถ adapt ไปใช้งานได้หมดเลยทุกตัวนะฮะใครอยากใช้ม็อบอยู่ก็ใช้ได้ไม่ห้ามนะฮะก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมแค่นี้ละกันนะฮะไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ